เฮ็ดหยัง
โอ้นี่เด้นี่เด้มาเบิ้งแม่มาเบิ้งแม่เถอะ <laughs> สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
เพิ่นว่าอยากเห็นต้นแคอัวมันเป็นใบจังไดเป็นต้นจังซี่ได้เนี่ยเนี่ยมาเบิ้งแม่แม่เป็นมันมีต้นน้อยบ่ เอ้ยเพาะไปขายเนี่ย ยามนั่นน่ะเนาะเพาะไปขาย เอฟ ซี สนใจหลายเลยดิเนี่ย
นี่เลยครับ
เนี่ยพี่น้องมันจะเป็นจังซี่เด้อค่ะอันนี้มันจูมอยู่นี่คงจะบานมืออื่นเนี่ยมาเบิ้งแม่ เกสรแต่ว่ามันเป็นหมากปะเนี่ย
โอ้มันเกิดไปเรื่อยๆยาวๆเธอเบิ่งออกมาเรื่อยๆเห็นบ่เนี่ย
หมากนะ
หล่นลงมาเรื่อย
สมมติ
บ่บ่บ่มีหมาก
อันนี้มันจะพร้อมจะกินมื้ออื่นเนี่ยค่ะมันจะออกมามื้ออื่นแต่ว่าเพียเวลาเขาเก็บเนี่ยมาเบิ้ง
มันมีต้นนี้ล่ะมันบ่ออกอีก มันมีต้นเดียวนี้
เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ต้นน้อยๆนะอันบูโซนนั่นมันก็สร้างเขาเนาะจังสี่กินได้หมดนะเนี่ยพี่น้องนะแห้งๆเวลานั่นน่ะเนี่ยโอ้ฉันรู้ละ
แม่น
บ่ได้เก็บมันอันนั้น
บอมฉันรู้ละตัวที่บ้านนั่นน่ะเขาไปตากแดดไว้ดีกว่า ที่จริงน่ะแม่เบนเคยตากแดดไว้ปะ
ฮะบ่
เป็นคือขี้เหล็กบ้า
เออ
เอ้ยสิร้องเบิ้งได้สิร้องเบิ้งไม่เป็นเกมเมื่อไหล่าสุดมึกหวานหนึ่งมึกก้อนนี่ล่ะ บางมือเขามาบ้านน่ะนะค่ะสิร้องเอาตากแดดเบิ้งมันยังอยู่ในตู้เย็นอยู่ อันนี้มันทอดกินได้เด้อเนี่ยร่องรอยอันเนี่ยก็เนี่ย
ตายไงตัวนี้
บะเมนหมาก
อันนั้น
หมากอันนี้
บักลิ้นไหม
หมากลิ้นไหม <laughs> คนหล่อมาจากไหนคนหล่อน่ะ
มาแต่ป่าน่ะ
เนี่ยเรื่องแห้งๆเสียร้องเบิ้งสาวเสริมจะร้องตากไว้
ไปฮับเลย
ย้ำแรง อ่ะต้นอันนี้มันออกทุกยามเพราะว่าหรือ เบอร์คือต้นใหญ่ๆนี่แผ่นดินเหลือง
แค่ดินเหลือง
เออ ต้นใหญ่ๆน่ะแผ่นดินเหลือง ปีนั้นหมาตะเที่ยวดึกๆเนาะ มันล่นลงมาถนนน่ะดึกๆว่ามีรถ
ต้นไหนว่าต้นนี้หรืออีกต้นหนึงไหนต้นไหนไม่เป็น
ต้นแปรวัด
โอ้นี่เด้นี่เด้เบิ้ง
มันตายแล้ว
อยู่นี่นี่คือหลายกันนี่
หลายเก็บมาเลยน่ะ หลายๆก็บ่กินติไม่เป็น <laughs> กินน้ำมัน
เต้ที่ยังกินละเนาะแต่เราเก็บไปฝากกันยังไม่ได้เฮ็ดอยู่
เก็บอันนั้นเก็บเอากองไว้แล้วแล้วคุณก็เอา
เดี๋ยวเอาไว้เห็นไปเอา
แม่เบนเราเก็บไปฝากตลอดดิเนี่ย
ครับ
บัดยามหมีกับบ่อยากอีหลีคนนี่
มันยามมีก็บ่อยาก
เออ
มันยามอันบ่มียา
บัดนี้บ่ได้ต้มไว้น่ะกระสอบนึงมื้อนั้นน่ะโอ้ซ้ำเหรอ
อันเด้จังได๋กระถางอันเด้ดอกนึงอะ
เสียดาย เสียบำนุก
เอาลวกไว้
จังว่าหนูสิล้อไปตากแห้งเบิ่ง แล้วจะเป็นจังได ต้องทดสอบ ปีหน้าจะได้บอกแม่เป็นเก็บไปเป็นแบบเออ ตากแห้งได้เลย
ครับ
ถ้ามัน แต่มันก็บ่เคยมีผู้ใดเก่งกินเด้ ทางอื่นน่ะ
แม่น
มีแต่ไทยบ้านเฮา
มีแต่เฮาน่ะแกง
อืม
มาแกงเส้น
ถามเพิ่นน่ะเพิ่นงงตาแตกว่า
แกงเส้นหนังแกงเส้นอันหมูก็แซ่บอยู่
ถามเพิ่นน่ะเพิ่นงงตาแตกว่าหยังก็
อย่าขึ้นไป
แกงได้แกงออกมาน่ะรสชาติคือขี้เหล็กเนี่ยค่ะ
ยำเป็นได้ยำต้อนพร้อมดี
เขาก็มีขี้เหล็กเขาก็เอานี่แหละแกง
แต่ก็แซ่บเด้เนาะ
แซ่บที่กัน
ผู้ใดมักขมอำลำเห็นแต่ว่าบ่ขมจำนะ
ผมหวาน
น้ำต้มออก อุ้ยโอ้
แทง
โอ้ได้หลายละ ย้ำสิกินกับมะนางรีดอันนี้เด้อ
นี่ตกแล้ว นี่ตกปกมัน
ตกไหมเหรอ <laughs> ไปเลาะมาบ่นะ
ไปเลาะมา
ไปเลาะมา
เพิ่นไปเลาะมา
ไม่เป็นเอาไปฝากหนูมีตั้งแต่ต้นนี้ป่ะเนี่ย
แม่น
อ๋อแสดงว่ามันออกหลายต่อสนเนาะ
เอ้ยมันล้นน่ะเต็มกระตาพุ่นนะ
เออบึดเดียวเราไปฝากบึดเดียวเราไปฝากแล้วเก็บไว้น่ะตา
เต็มกระตาพุ่นน่ะ
มือนั่นกระสอบหนึ่งพุ่นนะ มือนั่นน่ะกระสอบหนึ่ง เนี่ยเวลาเขาสิกินเขากลับมาเบ็ดออกได้ป่ะเนี่ยครับพี่น้องได้หลายอยู่ดิเนี่ยพักบ้าน
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งผักมาด้วยนะโอ้
นี่ เอ้ย ว่าละคอยอันยังก็ แม่ปลูกหอมบ่
โอ้เพิ่นงามเลย
โอ้ อันเนี้ยเห็นบอกว่าเราค่อยคิดพ่อแล้วเด็ดไปฝากมือนั่นยังไม่ได้กินอยู่ กินกันนะ ยังเป็นไข่อยู่ โอ้บางอัน
เบิ่งผักแล้ว
คอยนึกว่ามันปูน
อหย่าง
ดิน
มันแตกเหือบ
เบ้อ หาสมกับอันสวนแม่แล้วก็มัน
อันนี้ผักนี่นี่ครับ
ไม่ได้ขายอย่างแล้วเนี่ย ขนา
อืม
ขายแล้วบ่เนี่ย
ว่านี่ขายปลูก
บ้า
<laughs> ผมกินซะเถอะ
ว่าสิว่าสิซื้ออยู่
โอ้
อืมงามนี่เนาะ
คุณน่ะ
อันนั้นสวนผู้ใดน่ะแม่
ส่วนนั้นยายแม่มุน
เออ
ตุ่มบักเล่น
โอ้ผักเรางามงาม
ต่อไปของของแม่แดง
โอ้อันนี้บรอกโคลีป่ะเนี่ยครับบรอกโคลีกับมียอด
เออย่างละหน่อยพอได้กินนะนะ
กำลังกำลังหอ
อันนี้มันเผา
มันเขา
จำได้นะ
โอ้ขนาดนะ จนใบงอ
อันพันใบพูด
มันใบกูดปุ่นน่ะงามงามครับ กำลังกำลังหออีก
อืม
ย่างละหน่อย
มีทุกผัก
บักเออยามนั่นเขามาซื้อเพิ่นอยุพี่ล่ะ
นี่นะ
ซื้อน้ำแม่เพน
หัวกำลังงามเลยบรอกโคลี
ใส่บำมึงนะ
นี่
เอออยากเบิ้งนี่บรอกโคลีเป็นยังไง
นี่
ต้นมันน่ะ
นี่นะบรอกโคลี
อืมสวยแท้ สวนบ้านเพิ่นนี่เนาะยุพี่น้องปลูกได้หมดปะ นี่บรอกโคลีใหญ่ส่ำใดค่อยเสียนั่นน่ะ
มันเริ่มตัดแล้วนี่เริ่มตัดแล้ว
ใหญ่ส่ำใดค่อยสิเก็บ ผู้น่ะมึงบอกเล่นอยู่เออเออต้นไอติมอยู่บ้าน
เธอเบิ่งกันสวนผักเพิ่นครับ
อืม บอกเล่นใหญ่บ้านน่ะ
นี่ขนาดไผ่กูด สวนนี่
ปีนี้เพิ่นยังไม่ได้ค้นหลายตอนนี้เขียนเลนอันนั้นนะ
เธอเบิ่งนี่ด้วยนะผักมีทุกผัก สวนนี่นะขนาดนี้นะ
เอาไม่เป็นว่าได้ปลูกตะแลกคุณบ่เนี่ย
ฮะปลูกกันนะพนาตะน้ำมันบกไปนั่งพนาเอาไปแต้มลงปลูกก็ซื้อน่ะบักทั่วน่ะ
ว่ามันก็จ้างเป็นก็จ้างอันซีเมนต์แยกออกคุณ
เออมันแตกเด้
เออ
บ่ได้ไถมันนะ แต่ที่แรก้
โอ งามแบบ
เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เนาะ
งามงาม
หนา บักทั่วเก็บเด้
หดน้ำจะบ่แตกแล้วเหือเพิ่นบ่แม่นเป็น
สอนบ้านเพิ่นบ่เนาะคุณนะ
เก็บ เก็บบักทั่วแม่
สอนบ้านเพิ่น
โอ้ของยายก็งามเว้ย
หยัง ปลูกเบิ่งแต่ปลูกบักพริกกับพ่อแห้ง เอาเก็บบักทั่วนะเก็บบักทั่วไปกินเนี่ยนะ
บอกพี่แม่เก็บแล้วไป
บักพริกไว้ให้มันเก็บ ตาพักไว้ให้ได้แล้วอยู่มันสิตกเหว
ใช่
อืม
หาลึบลง
มากอันนี้มันไม่กินได้อยู่บ่เนี่ยบัด
ของเดือตัวน่ะ
ได้ บักเดือกินได้
เนาะเก็บออกกันนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หาพี่น้องมาเลาะลิ้น มันต้นยาสูบบ่เนี่ยบัง
พ่อเตี้ยมันอ่อน
เอาเอาดิจ้า ไปยัง อ๋อยังไม่ได้ออกบ่เนี่ยพ่อ
หมานบ่ครับ ดวงป่ามันด้วยอ่อน
โอ้นี่เด้ อืมสมดีอยู่ต้นเนี่ย หน่วยตำไหนมันกินได้กินได้เหมือนเราบ่เนี่ยไม่เป็น
น่าถ้ามันกินได้แล้วเนี่ย
เนี่ยมาเบิ่ง
ดูเขามันอ่อนน่ะ
เอาไปกินกับหยังกับป่นเนาะ
กับปลาแดก
อืมโอ้ตำปลาแดกเขาเบิ่งบักไหเฮ็ดเอ้ย
บักเดือ
ใบมันก็บักเดือ
บักเดือแม่นบักไห้นี่
ใบมันกับผันแซ่บเด้เนี่ยพี่น้อง เอ้ยสำเนียงยังกินได้อยู่เนี่ย สำเนียงเนาะ
ต้องเขียวๆ
นี่นะน้อยๆนี่นะ
อืม
มันออกตลอดใบเพิ่นกับอันนั้นดิ เพราะอยากกินพันเมียงนี่ไม่ได้กินโดนละ
เออก็ไปเอามาทำจ้าเด้อไม่เก็บบักทั่วนี่ไปกิน
<laughs> แม่เป็นฝากไปเมื่อนั้นยังไม่ได้ต่ำอยู่ มากไห
พ่อแตะถือไปครับพ่อแตะ ถือไปครับ อืม
ใส่หมองไงเตี้ย โอ้ อุ๊ยอุ๊ย
อืม
คือบ้าคนหน่อยไปล่องเรือไปซบการไว้ <laughs> บักเดือพี่น้องให้ไก่พี่น้องเบิ่งเบิ่งแน่บักเนี่ยอยู่บ้านพี่หมอนั่นบักทื่อเดืออย่างก็บักเดือฝรั่งแซ่บๆได้หวานหวาน บักเดือยังไงที่เพิ่นกินสุกนะ
เรื่องย้ายไปดึงบักทั่วนะ
ผู้เดียวเว้ยล่ะเนาะแล้วนะเถิงอันยังก็สวนบักพริก <coughs> สวนบักพริก บักพริกจังน้อยก็จะได้เก็บแห้งบ่มีเวลาปลูกผักดอก พูดอ่ะ อืม <coughs> ทำโคงเบิ่นยามเพิ่นลง
มันขึ้นขึ้นคากเนาะพุ่น
สักใครอยากเอาอันนั้นมานี่พี่น้อง
ไอ้สะดุ้ง
สะดุ้งมันยกเล่นนี่ไม่ได้ยกสะดุ้งโดนละ
ในผักหินกัดหินนี่เนาะ นั่นใน มันบ่ก้นไปปลูกผัก
อืม น้ำกระดอกกระเดือบ่เนาะ
ทั่วเอาไปให้นะปลูกแล้วเด้อ
อันนั้นของไผน่ะไม่เป็นที่นั่นน่ะ
นี่
ของเงินพอ
ไปไป
เด้ที่ปลูก
ปลูกไหม ปลูกต้นไม้ไหมครับ
มาดูกล้องไหม มันเห็นกล้อง
ดู ขนาดว่าแม่เบนปลูกแบบว่าอย่างก็เนี่ยไม่ได้ใส่อย่างเลยเนี่ยเนาะ ฉีดยาอยู่บ่เนี่ย
บ่
กินแล้วเนี่ย ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีด
มีแต่หมากยังสิไปเรื่อยๆนี่นะคันบ่กูดก้อนน่ะ
อืม
เนี่ยเบิ่งขึ้นไปพุ่นน่ะ
มันหนาว
คันแม่นว่าดูไทบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นก็ปลูกน่ะเพิ่นก็ได้ขายกันเด้พี่น้องแต่ว่าทางนี้เพิ่น ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยได้ซื้อกันกินหลายเนี่ยต่างคนต่างก็มีสวนหมด มีแต่บ้านแม่ย่าล่ะได้ซื้อ <laughs>
พ่อแม่ยาดู
แม่ย่าดูหลายบ่ปลูกหยังติ อืม
เออไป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 
งามกระโดดเนาะเบิ่ง
ไป
แต่ว่าจังซี่เนี่ยเป็นแรงๆเป็นกั้นจังซี่เออเขาเอิ้นหยังก็ เนี่ยมันสิกรอบดี มื้อนั้นแม่เบนก็เอาให้ถุงบักใหญ่พุ่นนะ เด้อ อ๋อ
เอาใส่กระตา
เฮ้ยจักหน่อยค่ะเบิ่งได้เพิ่นจะได้เนาะนี่ฝากอีกแล้ว ขอบคุณค่ะเบิ่งดูพี่น้องไปแบ่งให้แม่ตู้แบ่งให้นาเดียนำแน่
เออ แป้งกินไป
เออ เพราะว่าอย่างตีเจ้าของก็กินบ่ทันเนี่ย
เออเมื่อนั้นก็ให้แม่ยาเพิ่น
ยามมีบ่อยากเพิ่นเอิ้นเนี่ย
ให้แม่ยาอันเจ้าหันกับ
ยามมีบ่อยาก
ไปต้มซุป
แต่ให้แม่ย่าก็หลายเด้น่ะแต่ว่าแม่ย่าน่ะสามหน่วยก็กดว่าหลายแล้วอีหลีแล้วล่ะน่ะ
ต้มซุป
คันแม่นว่าให้เนี่ยใส่ซ้ำเนี่ย หลายสุดๆล่ะคนกินเนาะกระเพาะแล้วคือสิทอคำปั้นนี่นะพี่น้องน้อยๆเสริมบ้าน ตอนนี้เขา
ก็พอหน่อย
เขายังก็เขาบดเว้าให้แม่ย่า อืม
ท่านปลูกนะ
ฉันอยากถ่ายรูปกับอันนี้นี่เนี่ยบัมเนี่ย
ท่านปลูกได้เอา
งามนี่เนี่ยเนาะ
เอาปุ๋ยเอาใช่นะ
กรอบกับกรอบเนี่ยพี่น้องอ่อนซ้อนบรรยากาศบ้านเพิ่นค่ะอดบ่ไหวพาพี่น้องมาเบิ่งดอกแค เอาหมากลิ้นไหมมันแก่หรือว่ามันนั่น
เจ๊
มันแก่แล้ว
เฮาเอาไหนไปเพาะได้อยู่บ่แม่เบน
ได้ ท่านนั่นน่ะ
แม่เบนเพาะอันนั้นนะไว้นะ บ่เชื่อ เอฟ ซี อันหยังก็ เอฟ ซี สนใจนะเนาะสิบอกเพิ่นมาสั่ง อันหยังก็ไหนอันเนี่ย ต้นนั่นเนี่ย
มันบ่มีไหนนะ
บ้า
อุ้ยหมาก
โอ้ทุกเตียมันนี่ว่าเพิ่นแกงหมากก็บ่แม่นหมากอันนี้บ่
หมากอันนี้อยู่ต้นต้นมันบ่เป็นหมาก
ต้นนี้บ่มีหมากเตียเออเอ้ยจังสิกินได้หมดนี่เนี่ยเนาะ อาคิดฮอดหัวบ้านเฮานี่
เออกินได้เบิดท่านมาเกี่ยวดิล่ะนี่นะ
เออมึงดูคิดว่าหัวบ้านเฮาบ่งามกันเนาะนี่เนาะ
อืมท่านมาเกี่ยวเอานี่นะ
เพราะว่าทางนี้เพิ่นก็บ่ค่อยฉีดยาดอก
มันมีหนูบ่นี่
เบิ่งแล้วน่ะ
<laughs>
โอ้ยเบิ่งดู
ได้ทาง
ได้ความดูของเพิ่นเนาะ
มันมีรถไถลงข้างในนี่
ลงกันเด้ลงบันไดเด้
อันนั้นมันคือบ่ขึ้น
ลงบันไดหรือเปล่าครับรถไถน่ะ
ลงไดมาทางนั้นโค้ง
อันนี้มันคือบ่ขึ้นบุเนี่ย
มันคือมันนั่นนั่นมันตาย
กัน
สวนใดของไอ้ต่อยเนี่ยแม่เบนเพิ่นบอก
พุ่นดิ
พูดเด้ปลาบักเล่นเด้
เริ่มจากกันไปเล่นไปพุ่น
เอ
เหลืองเติมนี่เด้มันเบิดปุ๋ยแล้วฮะ
อ
เอ้า
เนาะบักเล่นสมปะเนี่ย
เบิดปุ๋ยแล้ว
อืมพี่น้องเอาละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะมื้อนี้ก็อ่อนซ้อนบรรยากาศบ่มีหยังหลายแล้วก็บ่ได้ไปไสค่ะไปเลาะเห็ดหมดมือที่ว่าพี่น้องเห็นนี่คลิปเลี้ยวเลยล่ะซะสึกก็จะเอาลงได้สี่ห้าดอกค่ะอ้อมประเทศเฮาก็สิหยุดอันการหาเห็ดไว้ก่อนคันซั่นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องแต่ว่าคันมาไปซะสึกก็ เนี่ยคันมืออยู่จังซี่นะอีหลีเด้จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาเนี่ยสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ